จำเอาไว้กูฉลาดมึงโง่กูพูดภาษาบ้านมึงเป็นเพราะกูน่ะฉลาด
หนูฉลาดแม่โง่เหรอคะ
พวกมึงเนี่ยพูดภาษาบ้านกูไม่เป็นเพราะพวกมึงโง่
คนไทยไม่อยากพูดเองต่างหากค่ะ เพราะว่าภาษาเขมรเป็นภาษาสถุลค่ะ คนไทยจึงไม่นิยมเอามาใช้ให้เป็นเสนียดปากค่ะ
อย่าหลงตัวเองอย่าหลงภาษาของตัวเองภาษาตัวเองนั่นแหละขโมยของกูไป
แม่ไปขโมยของหนูมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะลูก ภาษาพูดก็ไม่เหมือนกัน ภาษา
อีจามเสียม
อีจามเหม็น
พวกมึงเนี่ยพูดภาษาบ้านกูไม่เป็นเพราะพวกมึงโง่ ไม่ใช่ว่าพวกมึงไม่อยากพูดแต่พวกมึงอะพูดไม่เป็น
หนูคะ หนูเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ คนไทยไม่อยากพูดเองต่างหากค่ะ เพราะว่าภาษาเขมรเป็นภาษาสถุลค่ะ คนไทยจึงไม่นิยมเอามาใช้ให้เป็นเสนียดปากค่ะ ส่วนที่พวกหนูจะมองว่าเป็นความโง่นั้น มันเป็นเรื่องของพวกหนูค่ะ เพราะแม่ไม่รู้ว่าจะไปให้ค่ากับพวกสถุลทำไมอะค่ะ
มึงบอกว่าภาษาบ้านกูเนี่ยไม่มีใครอยากพูดไม่มีใครอยากรู้จักมึงรู้ได้ยังไง ต่างชาติมากมายที่เขามาเรียนเขาโรงเรียนด้วยซ้ำ
มีโรงเรียนสอนภาษาเขมรด้วยเหรอคะลูก น่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักค่ะลูก แม่เพิ่งรู้วันนี้นะคะเนี่ย แล้วเขาไปเรียนทำไมคะ เขาไปเรียนไว้เพื่อไปฝึกวิชาไสยศาสตร์หรือเปล่าคะลูก
หลายต่อหลายคนเลยหลายต่อหลายชาติเลยที่มาเรียนภาษาบ้านกูเนี่ย
ทั้งชาติหมาชาติควายใช่ไหมคะ
อย่าหลงตัวเองอย่าหลงภาษาของตัวเองภาษาตัวเองนั่นแหละขโมยของกูไป
แม่ไปขโมยของหนูมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะลูก ภาษาพูดก็ไม่เหมือนกัน ภาษาไทยกับภาษาลาวอ่ะยังจะพูดคล้ายกันมากกว่าอีกค่ะ
จำเอาไว้ มึงไม่ต้องขอบคุณว่ากูรักภาษาบ้านกูมึงกูไม่ได้รักแต่กูพูดภาษาบ้านมึงเป็นเพราะกูน่ะฉลาดเห็นไหมล่ะกูด่ามึงช็อตๆเนี่ยถ้ากูด่าภาษากูมึงฟังรู้เรื่องไหม ใครโง่กว่ากันนะกูฉลาดมึงโง่
หนูฉลาดแม่โง่เหรอคะ อันนี้หนูฉลาดจริงๆแล้วใช่ไหมคะ แต่ทำไมแม่ถึงมองเห็นกะลาเป็นรากฐานของสมองของหนูอยู่เลยอะคะ หรือว่า นั่นอาจจะไม่ใช่กะลาคะ อาจจะเป็นความปัญญาอ่อนของหนูต่างหากอะคะ
อีจามเสียม
อีจามเหม็น
มึงบอกว่าภาษาบ้านกูไม่มีประโยชน์สำหรับพวกมึงไม่จำเป็นต้องพูดมึงแหกตาดูรอบๆบ้านที่ร้านค้าใหญ่โตน่ะไปดูดิ เขาเอาภาษากูทั้งนั้นเลยภาษากูน่ะภาษาบ้านกูน่ะไปแขวนหน้าบ้าน แล้วก็เวลาเขาขึ้นบ้านใหม่เขาเอาภาษาบ้านกูเนี่ยให้พระเขาไปจ่าอยู่บนบ้านอยู่หลังบ้านอยู่ใต้บ้าน
พวกผ้ายัน พวกอักขระยันนั้นใช่หรือเปล่าคะลูก นั่นล่ะคะ สิ่งจำเป็นของพวกหนูอ่ะ มันจำเป็นสำหรับพวกหนูหรือเปล่าคะ คนไทยไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นค่ะลูก
มึงบอกว่ามึงไม่จำเป็นต้องใช้แต่ใช้ทุกวันควาย พูดมาไม่อายปากตัวเอง
อายทำไมล่ะคะ แล้วใช้ทุกวันนี่ใช้ยังไงคะทุกวันน่ะค่ะใครไปเขียนผ้ายันทุกวันคะลูกขึ้นบ้านใหม่เขาก็ขึ้นแค่ครั้งเดียวค่ะสติค่ะลูกสติค่ะสติค่ะลูก อุ๊ย อุ๊ย แม่ลืมไปค่ะลูกแม่ลืมไปค่ะว่าในสมองของคนเขมรน่ะมีแต่กะลาส่วนสติปัญญาก็เลยไปอยู่ในสมองของคนไทยทั้งหมดเลยอะค่ะ
เชฟไทยสายฮา สถานีเว้าพื้นคน